สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวริศ ธนเจริญ ม สองทับสองที่เจ็ด วันนี้จะมานำเสนอซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอ ซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอจะช่วยให้คุณตัดต่อวิดีโอได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ไม่สำคัญว่าคุณจะมีไฟล์วิดีโอประเภทไหน จะมีเครื่องมือที่ช่วยคุณจัดการวิดีโอเหล่านั้นให้เต็มประสิทธิภาพ และเพิ่มภาพกราฟิกเท่ๆ รวมถึงข้อความลงไปในวิดีโอ ซอฟต์แวร์นี้จะช่วยสร้างสรรค์วิดีโอให้เข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ เว็บไซต์ และสื่อมีเดียอื่นๆ ซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอที่จะนำเสนอมี สาม ชนิด คือ หนึ่ง Corel Video Studio คุณสมบัติและความสามารถ หนึ่ง สร้างสรรค์วิดีโอได้รวดเร็ว และมีเครื่องมือครบครันในเวลาไม่นาน สอง โปรแกรมตัดต่อวิดีโอรองรับวิดีโอระดับ Ultra เอช ดี สาม ใส่เอฟเฟกต์สร้างหนังขนาดย่อย ใส่ตัวอักษรและแอนิเมชัน สี่ ตัดต่อวิดีโอได้หลายนามสกุลและอุปกรณ์ เช่น เว็บไซต์ แผ่นบลูเรย์ แท็บเล็ต สอง Movie Maker คุณสมบัติและความสามารถ หนึ่ง รองรับไฟล์ประเภทภาพนิ่ง ออดิโอ วิดีโอ จากกล้องดิจิตอล สอง ตัดต่อหนังได้ตามความต้องการ โดยมีการแบ่งไฟล์เป็น Movie Clip เล็กๆ สาม เพิ่มเติมภาพนิ่งเข้าไปเป็นฉากเริ่มต้นได้ สาม Pinnacle Studio คุณสมบัติและความสามารถ หนึ่ง ใช้งานได้ง่าย มีฟีเจอร์ให้เลือกใช้งานมากมายภายในโปรแกรม สอง มีความละเอียดสูงระดับ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี สาม โปรแกรมจะทำการคำนวณเวลาเพลงเพื่อปรับให้พอดีกับไฟล์หนังของท่าน ขอบคุณครับ